หกหัวใจแล้วกันนะคะทุกคนค่ะอนุญาตทิ้งหกหัวใจแล้วกันนะคะทุกคนนะ อ่ะยังไงต่อเดี๋ยวลุ้นนะทุกคนค่ะ เพื่อนทิ้งเป็นเจ็ดหลามตัดมานะคะเพื่อนทิ้งเป็นเจ็ดหลามตัดมานะคะเราก็จั่วนะคะเราจั่วได้แปดหัวใจนะคะทุกคนค่ะจั่วได้แปดหัวใจนะคะเราก็ต้องทิ้งไพ่อีกแล้วอ่ะขอทิ้งเป็นเอ็ดแล้วกันนะคะตานี้ตานี้จะเป็นขอทิ้งเอ็ดหลามตัดแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ อืม ยังไงแม่ อืมเพื่อนทิ้งเอ็ดมาอีกแล้วอ่ะเกิดได้ก็เกิดก่อนเลยแล้วกันนะคะทุกคนนะเกิดได้ก็เกิดก่อนเลยแล้วกันนะคะอ่ามาแล้วก็ทิ้งเจ็ดหลามตัดไปเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราแต้มนำเพื่อนแล้วนะคะเรามีเก้าสิบแต้มนะคะเพื่อนมีอยู่ประมาณสี่สิบแต้มนะคะทุกคนค่ะอ่ะ เล่นยาวๆค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยเพื่อนเกิดตองสองแล้วก็ทิ้งเอ็ดมาอ้าวทิ้งเอ็ดมาทำไมก็ทิ้งโง่ให้เรานะสิทุกคนค่ะเพื่อนทิ้งโง่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนทิ้งโง่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง รื่นเริงหัวใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้หารายได้เสริมจากการเล่นเกม เด็กๆที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับเจ๊เป็ดกินเต็มอีกแล้วนะคะทุกคนนะวันนี้เราจะมาเล่นไพ่ดัมมี่กันนะคะทุกคนค่ะเกมนี้ก็จะอยู่ค่าย ufa slot นะคะทุกคนนะเกมนี้จะเดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่ตาละ ศูนย์จุดห้าสิบ สตางค์นะคะทุกคนค่ะมีเงินมาเล่นแค่ห้าสิบห้าบาทก็สามารถเล่นได้แล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเรามาทุนหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะเจ๊เป็ดจะเล่นห้องที่สามนะคะหรือว่าห้องระดับกลางนั่นเองนะทุกคนนะห้องนี้จะเดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะคะทุกคนค่ะอ่ะระหว่างนี้นะคะรอหาเพื่อนสักครู่นะคะทุกคนค่ะมา ขอแบบปังๆนะวันนี้อ่าวันนี้ได้สองขาค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราได้มาทั้งหมดสองขานะคะไพ่หัวของเราก็คือสามโพดำนั่นเองนะคะทุกคนนะอ่างั้นเราจั่วไพ่ก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะอ่ะเจ๊เป็ดต้องทำการทิ้งไพ่หนึ่งใบนะคะทุกคนนะอ่ะตอนนี้ขอดูสักครู่นะคะอ่ะเราเลือกที่จะทิ้งเป็นสี่ดอกจิกนะคะทุกคนค่ะอ่ะรอค่ะทุกคนค่ะรอ อืมเพื่อนทิ้งเป็นเก้าดอกจิกมานะเราก็ยังไม่เกิดนะคะทุกคนค่ะแต่ขอกดดูก่อนนะว่าสามารถเกิดอะไรได้บ้างนะคะอ่าเมื่อกี้เราสามารถเกิดตองสี่ได้นะทุกคนค่ะแต่ว่าเรายังไม่เกิดนะคะทุกคนค่ะอ่ามาตอนนี้เราขอทิ้งไพ่ก่อนเลยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะเจ๊เป็ดขอทิ้งเป็นแปดดอกจิกนะคะทุกคนนะอ่าตอนนี้ก็ทิ้งไพ่แล้วนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เรียงไพ่แบบสวยๆเลยทุกคนอ้าวเพื่อนเกิดเป็นหกเจ็ดแปดเก้าดอกจิกนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ลงด้วยตองห้าต่อเลยนะคะแล้วยังไงต่อ อ่ะเราก็เกิดได้นะทุกคนนะเราเกิดได้อยู่แต่ว่าเราจะยังไม่เกิดนะคะอ่ะยังไม่เกิดนะคะจั่วไพ่อีกเหมือนเดิมจั่วได้แปดโพดำนะคะทุกคนค่ะงั้นเราก็ต้องทิ้งไพ่ค่ะทิ้งเป็นแปดโพดำเลยแล้วกันนะคะทุกคนนะจังหวะนี้เออมาสิแม่ อ่ะดูเพื่อนต่อเลยนะคะว่าเพื่อนจะทิ้งไพ่อะไรมานะคะอ่ะเราก็อุ้ยสามารถเกิดได้นะอ่ะเกิดเลยไหม เกิดเลยดีกว่านะคะทุกคนค่ะขออนุญาตลงเป็นตองสี่นะคะแล้วก็ตามด้วยหกเจ็ดแปดหัวใจนะคะแล้วก็ต่อด้วยตองคิงนะคะทุกคนค่ะอ่าลงไพ่ไปเลยนะคะทุกคนนะตอนนี้นะคะเราได้มาทั้งหมดหกสิบห้าแต้มแล้วนะคะทุกคนค่ะเจ๊เป็ดก็ขอทิ้งเป็นสิบโพดำเลยแล้วกันนะคะทุกคนนะอ่ะเราทิ้งสิบโพดำไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวดูเพื่อนนะว่าเพื่อนจะทิ้งไพ่ใบไหนมานะคะทุกคนนะอ่ะ เพื่อนฝากเก้าเรานะคะแล้วยังไงต่อ อ่าแล้วก็ทิ้งสามหัวใจมาค่ะทุกคนค่ะเพื่อนทิ้งปี้หัวมาเฉยเลยนี่ถ้าเรามีสามอีกใบหนึ่งนะคะโดนแน่นอนนะคะบอกเลยอ่ะงั้นเราฝากก่อนแล้วกันนะทุกคนค่ะฝากสิบดอกจิกนะคะทุกคนนะแล้วก็ขออนุญาตทิ้งเป็น หกหัวใจแล้วกันนะคะทุกคนค่ะอนุญาตทิ้งหกหัวใจแล้วกันนะคะทุกคนนะ อ่ะยังไงต่อเดี๋ยวลุ้นนะทุกคนค่ะ อืมเพื่อนทิ้งเป็นเจ็ดหลามตัดมานะคะเพื่อนทิ้งเป็นเจ็ดหลามตัดมานะคะเราก็จั่วนะคะเราจั่วได้แปดหัวใจนะคะทุกคนค่ะจั่วได้แปดหัวใจนะคะเราก็ต้องทิ้งไพ่อีกแล้วอ่ะขอทิ้งเป็นเอ็ดแล้วกันนะคะตานี้ตานี้จะเป็นขอทิ้งเอ็ดหลามตัดแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ อืม ยังไงแม่ อืมเพื่อนทิ้งเอ็ดมาอีกแล้วอ่ะเกิดได้ก็เกิดก่อนเลยแล้วกันนะคะทุกคนนะเกิดได้ก็เกิดก่อนเลยแล้วกันนะคะอ่ามาแล้วก็ทิ้งเจ็ดหลามตัดไปเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราแต้มนำเพื่อนแล้วนะคะเรามีเก้าสิบแต้มนะคะเพื่อนมีอยู่ประมาณสี่สิบแต้มนะคะทุกคนค่ะอ่ะ เล่นยาวๆค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยเพื่อนเกิดตองสองแล้วก็ทิ้งเอ็ดมาอ้าวทิ้งเอ็ดมาทำไมก็ทิ้งโง่ให้เรานะสิทุกคนค่ะเพื่อนทิ้งโง่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนทิ้งโง่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะโอ้โหได้ดัมมี่มาห้าสิบแต้มนะคะเพื่อนโดนลบแต้มอีกห้าสิบแต้มนะคะเพราะว่าทิ้งเอ็ดมานะคะทุกคนค่ะเรียบร้อยเลยกำไรเป็นของเราค่ะวันนี้หนึ่งร้อยสี่บาทจุดห้าสิบตังค์นะคะทุกคนค่ะเออเพื่อนเหลือสิบสองบาทเองนะคะทุกคนนะใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะลิงก์สมัครใต้คลิปนี้กดมาสมัครได้เลยนะคะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเจ๊เป็ดต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ